แสงสุรีริบหรี่ค่ำลงแลง ตะวันแดงก่ำลังลับขอบฟ้า เสร็จจากทำไฮ่ไถนาอ่อนแรงโรยลาเลย ลวดกิ๋นเหล้าตอง กิ๋นก๊งนึ่งเฮากิ๋นกั๋นฟ้าผ่า สองก๊งเลือดขึ้นหน้าขึ้นสมอง ก๊งตี้สามเริ่มบาบา ป้องบ้องแทงแหม สองตองไปแอ่วหาน้องจันดี แอ่วสาวอู้ได้ไปเปือง อู้กำเมืองชัดเจนถ้วนถี่ อ้ายตั้งใจ๋มาแอ่วหาน้องจันดี อี่น้องสอจีกิ๋นข้าวแลงแล้วกา วันนี้อ้ายกิ๋นเหล้าได้ตี้ อี่น้องจันดีจะฮักอ้ายพ่องจา จะฮักบ่ฮักจะผิดผีแล้วนา เหล้าปะมาใจ๋กล้ามือไว เหล้าปะมาใจ๋กล้ามือไว โอระเรนเร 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 โอระเตดิดิว จิลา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 ลันลาลันดาเรยู จิลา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 ลันลาลันดาเรยู ดิดูดิดิยู ยินเลเรยู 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 เรยู เรยู เรยู